ได้ต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ที่เป็นต้นกระเทยนะครับ กระเทยจะมีลูกให้นะ ต้นนี้ล้มไปแล้ว เป็นตัวผู้หรือตัวเมียไม่รู้ อันนี้ยังไม่รู้นะครับ มะละกอปลูกมาหลายปีแล้วไม่ได้กินสักที อันนี้ยังไม่รู้นะเนี่ยยังไม่รู้ว่า กระเทยหรือเปล่า ต้องการกระเทยนะครับ กระเทยเอามีลูกให้กินนะครับ แต่ต้นเนี้ย ท่าทางจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็ไม่รู้ แต่ไม่ใช่กระเทยแน่นอนน่ะ มันออก ก้านออกใบเนี่ย มาตรง ที่จะออกลูกอ่ะ เดี๋ยวดูต่อไปสักครู่นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ตัดทิ้งเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่ต้นกระเทยนะ ต้นกระเทยนะครับ จะมี 20% นะครับ จาก 100% ของตัวผู้ตัวเมียแล้วก็กระเทยมะละกอนะครับ ดูกันให้ดีนะครับ การปลูกมะละกอเนี่ย ปลูกยากอยู่นะครับ บางคนได้เห็นแต่ดอกนะ นั่นคือตัวผู้หรือตัวเมียก็ไม่รู้ แต่ถ้ากระเทยนะครับ ได้กินลูกแน่นอน ชาวสวนทุกคนนะครับมะละกอจำให้ดี ดูใน Google มานะ เนี่ยได้ต้นเดียวปลูกมาตั้งนานแล้วเนี่ยต้นนี้ต้นกระเทย ได้ลูกแน่ แต่นี่เท่านิ้วโป้งอยู่ ลูกยังไม่ใหญ่ สวนหลังเขาครับสวรายงานเอานี่ครับ โอ้โห ไม่มีเวลาเก็บไปเที่ยวมานี่ มะเดื่อฝรั่งกินได้นะครับ เก็บตอนนี้ครับ8 โมง 9 โมงเนี่ย โอ้โห ใช้ได้เลยครับ3 ลูกครับ เขาเรียกว่า superfood นะ อาหารมีคุณภาพมาก นี่มะเดื่อฝรั่งครับได้3 ลูกครับวันนี้ เอา4 ลูกครับ นู่น ผลไม้ที่ มีคุณค่านะครับมากเลย เช้านี้เก็บได้4 ลูกครับเต็มมือเลย หวานครับ โลละ400นะครับมาใหม่ๆเนี่ย ตอนนี้ก็ตามห้างไม่มีแล้ว โอ้ยหล่นเอาไปล้างก่อนนะครับ มะเดื่อฝรั่งครับ เจ๊จู ซื้อมาให้จาก มหาลัยเกษตรนะครับ ซื้อมาต้นหนึ่งซื้อมา2 ต้นตายไปต้นหนึ่ง โอเคครับได้กินครับ ที่สวนหลังเขาของเราพุทธบาทสาลีครับ ก็ดีอย่างครับมีผลไม้กินนะ คุณภาพของเขาก็ มีผลอาการที่ดีมากครับ มะเดื่อฝรั่งนะครับ หาปลูกกินกันนะเพื่อนๆถ้าคนไหนมีพื้นที่
มาก
กระผาดแตงโมที่ขึ้นเองนะครับ นี่สวน
ปลูกไว้เอง
ปลูกธรรมชาตินะครับ ไร้สารพิษมาดูกันครับว่า
อืม
โอ้โหลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่แดงครับ อ้าวมันไม่แดงไงแดงจัดเลย
เออ
โอ้โห
ถือว่าเด็ดค่ะ
นี่ครับที่สวนของหลาน
อื้อหือสุดยอด
นี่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 
บ้านสวย
นี่บ้านนี่
ได้กินหลายรอบแล้วครับแตงโมสวนนี้
ตรงนี้ครับ หลายลูกแล้วด้วย โอเคครับสวนของเรา
เออเป็นไง
นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงเป็นไง
แดง
โอเคครับ เย็นนี้ ที่สวนหลังเขาของเรานะครับ
คุณหญิง เดี๋ยวแม่คุณหญิงครึ่งหนึ่งแล้วก็ของเราของน้าโหวดน้าหวิดน้าหวงนะกินไปเลยครึ่งหนึ่งหนูกินหนูเอาไปให้แค่นี้
แตงโมก็ได้กิน
มากินด้วยกัน
พอ
โอเคครับ
ดิโบน้ำดี
ทุ่มหนึ่งแล้วนะอีก10 นาทีทุ่มหนึ่งครับดูตะวันยังไม่ตกดินเลยครับ
เดี๋ยวหนูไปปอกให้คุณหญิงเขาก่อน
ที่สวนหลังเขาเรานี่
มากินนี่ดิ
ที่ตะวันตกอยู่ด้านหลังสวนเนี่ยนะครับ โอเคครับบรรยากาศ
ยังไม่ทันปอก
น่าอยู่ครับน่าอยู่
แล้วคนถูกหวยทำไมไม่ส่งใบ
โอเค
หนูอะนะ
เออ
ส่ง หวานเจี๊ยบนะครับไม่ได้ฉีดน้ำตาลไม่ได้ฉีดสีนะครับอย่างที่ข่าวลือนะครับ ไม่มีจริงหรอกนะ สวนไหนก็ไม่ทันเรานะครับ อันนี้เนี่ยขนาดปลูกธรรมดาธรรมดา แตงโมครับที่สวนนี้สุดยอดครับ ทั้งหวานทั้ง สีสวยสดงดงามครับ โอเค กินกันครับเพื่อนอาหารเย็น วันนี้